มีเพื่อนร่วมทางโอเคมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนร่วม account นี้ไม่ค่อยโอเคครับพี่
เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นไม่น่าไม่ว่างเลยไม่ไปด้วยเลยนะพี่อาร์มเล่าพี่ฟังสิ
<chuckles> ใช่จริงๆ นึกถึงพี่กี้มากๆเลยก็คุยกันตลอดเรื่องนี้ ไม่คิดว่าจะโดนกับตัวเองนะฮะ ก็คือเรื่องราวมีคนมาปลอม account ของผมอาร์มกรกันต์นี่แหละ ปกติเนี่ยมันเป็นเรื่องทั่วๆไปที่เราเข้าใจได้คนในวงการบันเทิงก็จะมีคนปลอม account เป็นนู่นนี่นั่น
เยอะ
ประปราย แต่ปรากฏว่าพอปลอมแล้วผมก็ประกาศลง IG Story แล้ว ก็เด็กๆ น้องๆ แฟนคลับก็ไปช่วย report ปรากฏว่าพอ report ปุ๊บเขาสร้างขึ้นมาใหม่ สมมติว่าจับได้ 1 แตกออกมาเป็น 3 3 แตกออกมาเป็น
ต่อสู้
10
แสดงว่าเกิดการต่อสู้นะ
แล้วยังไม่พอฮะ คือพอทำเป็น account ปลอมขึ้นมาปุ๊บ ทั้ง IG ทั้ง Facebook ของอาร์มไป add friend ไปส่ง direct message ข้อความตรงไปหาเพื่อนๆ น้องๆ แฟนคลับเยอะเลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมาในนามแฟนคลับแชร์ผลงานแชร์สิ่งที่เราต้องการให้แชร์เราไม่ว่าใดๆเลยนะซึ่งตอนนี้คนที่ปลอม
อืม
account นี้นะใช้ชื่อจริงอะไรจริงเหมือนพี่อาร์มเลยแต่ทั้งนี้นั้นยังไม่เรื่องราวเงินทองยังไม่เข้ามาใช่ไหม
ครับ ยังครับพี่เพียงแต่ว่าเบื้องต้นเขาคุยกันว่าเขาเป็นอาร์มพอแฟนคลับรู้ว่าไม่ใช่อาร์มปุ๊บก็เริ่มไปตอบโต้ใช่ไหมฮะทางนู้นบอกว่าโอ้ยมีคนพยายามเป็นอาร์มหลายคน คือพยายามจะบอกว่าเขาคือตัวจริง
นี่ไงถึงต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยถึงต้องไปแจ้งความเพราะว่าพยายามไปตอบว่าตัวเองเป็นตัวจริงตัวจริงเขาอยู่นี่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วฝากถึงเรื่องราวต่างๆน่าจะเป็นต่างชาติในการที่มาเข้ามาสวมบทตรงนี้พี่อาร์มนะเพราะว่าตั้งแต่เปิดหน้ากากมาคนดูทั่วโลกไง
ครับ อืม ใช่ ครับ อืม
ซิงเกิล 12เนี่ยไม่ธรรมดานะทั้งนี้บอกเลยนะคะได้เลยคนที่เป็นแฟนคลับพี่อาร์มนะต้องรู้อยู่แล้วว่าจริงๆ Official ของอาร์มเนี่ยชื่ออะไรยอด Follow เท่าไหร่ใดๆเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งต้องขอบคุณคือช่วยกันปกป้องศิลปินทุกคนที่กำลังโดนแบบนี้อยู่
ใช่ครับ นี่พูดจากใจนะ เพราะพี่ก็เคยเจอมาก่อน
พี่สู้ค่ะแต่มันไม่มีคนมาทำแบบนี้ไม่มีใครพยายามเป็นตัวจริงพี่
<laughs> นี่ไงนึกถึงหน้าพี่ลอยมา
ไม่เหมือนไงไม่เหมือนกันทำไงก็ไม่เหมือนไง
<chuckles> ครับผมอ้าวอย่าเชื่อนะฮะ อะไรเป็นมิจฉาชีพเนาะ
ครับ